นี่ผมเริ่มลงมาสบายแล้วครับ แล้วก็เก็บรวมๆไป กระดูก <laughs> กระดูกข้อนี้ เออผมเก็บมากไปต้องไปปล่อยบ้างเดี๋ยวไม่เนียน ต้องไปปล่อยบ้าง กระดูกโผล่ไปยังไงอยู่ เมตาคาพัดเนี่ย นี่ ท่องได้แค่เนี้ย <laughs> เอาไปจีบ หมอศิริราช โอเคครับ เดี๋ยวจะลงไปเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวใส่เงาใต้แขนอีก โอเคครับโน้ตบานเสือเก่าขอโทษครับพี่สาวครับ ในภาพวาดต้องมาดูงานจริงนะครับ อันนี้เป็น พี่สาวใส่ชุด เขียวไปลำบวงสรวงองค์นารายณ์เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันผมนี่เก็บบรรยากาศอีก <laughs> ตัดต่อหน้าส่วนหนึ่งตัวส่วนหนึ่ง คนละรูปกันมาตัดต่อตัดต่อมืออย่างเงี้ยเดี๋ยวมีบรรยากาศอีกอะ <laughs> เอามาตัดต่ออีกโอเคครับผมอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญครับ องค์นารายณ์คุ้มครองครับ งานบางจบแต่งานครูโน้ตลพบุรียังไม่หมดนะครับองค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวแม่ผมนะครับดูบรรยากาศ นะครับมีกับธรรมชาติ แล้วก็มีโรงนวดมีอาหาร มีกาแฟสดมีอะไรเต็มไปกินเลยนะ เป็นร้านอาหารครอบครัวครับ โอเคครับพาดต่อเลยครับพี่สาววาดไม่สวยเขาขอโทษครับติดหน้าเดวิดเลย แม่ทำกับข้าวแล้ว หิวข้าวเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน